โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมมิสเตอร์วันเกมเมอร์ทีวี วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Agar ซึ่ง part ที่แล้วก็ติดอันดับ สี่สิบ กว่าๆ วันนี้เราจะมาเล่นกันต่อครับ เอาชื่ออะไรดี อืม ผมไทยนะ ครับ ตายเลยครับ เราจะเล่นดีๆเว้ย มามามาเออติดอันดับ สามสิบเก้าของโลก สามสิบแปดแล้วครับ สามสิบเจ็ดครับ อ่า โอเค เกมเป็นจุดก็เป็นเกมกินจุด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  กินไปเรื่อยๆ ผมจะติดอันดับหนึ่งได้หรือไม่ ติดตามชมกันครับ อ๋อ โดนโดนโดนเฮ้ย เกือบ สามสิบแล้วครับ กินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะตาย อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห ได้ครับ ได้ได้ กินไปเรื่อยๆ อาจจะได้ยินเสียงรบกวน ก็ขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ โอเค อุ้ย โอ้โห อย่ากินผมนะ ยี่สิบสี่แล้วครับ กินไปเรื่อยๆครับ ยี่สิบสามครับ เฮ้ย อุ้ย ไทย ผมไทยเหมือนกันนะ อย่ากินผมเลย อุ้ย ทำไมตัวนั้นเป็นไง โอ้โห ยี่สิบเอ็ดแล้ว ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด กินจุดไปเรื่อยๆ จะติดอันดับที่เท่าไหร่ของโลกก็ไม่รู้ อืม ยี่สิบเอ็ดอยู่ครับ อุ้ย ทำไมเลื่อนเองวะ กินมัน เออ ยี่สิบหก โอ้โห อยากกินผมเนี่ยไอ้หมา เกลียดมากเลยครับ กินหมาเนี่ย โอ้ ตายห่า ว่าแล้ว ไม่ต่ออีกรอบหนึ่งครับ อ่า กินจุด กินจุด จะฆ่าผมเลยนะ ขอร้องละ เจ็ดสิบ โอ้ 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 จึ๊บ จึ๊บ ได้แล้ว ได้ได้ได้ ถือว่ายังใช้ได้อยู่ครับ ถ้ากินผมก็รู้เรื่องกันนะครับ อย่ากินผมเลย ผมขอร้อง อุ้ย น่ากลัว เฮ้ย อุ้ย อุ้ย โห มันหลอกเนี่ยว่ะ เฮ้ย เกือบไปแล้วครับ น่าน ผมว่าแล้ว โดนกินเลย อีกสักรอบไหมครับ นี่ถ่ายไปกี่สองนาที อีกสักรอบนึงก็ได้ครับ อุ้ย โอ้โห เปิดมาก็โดน ไอ้มา พอแล้วพอ อ้าว อะไรมาเนี่ย อ้าว ดูคลิปจบแล้วก็ช่วยรบกวนกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้มิสเตอร์วันขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ